อี บี สาม คืออะไร อี บี สาม คือ Employment Based Category สาม มันคืออะไรเรามาทำความเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าหลายๆคนที่มา sign up กับทางสำนักงานเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไร คนก็พูดกันว่ามันคือใบเขียวคือใบเขียว แต่ว่ามันจะได้เท่าไหร่นานยังไง คือเวลาเรา มีคนมาถามคำถามเกี่ยวกับ อี บี สาม เนี่ยนะคะ เราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเราจะสามารถ estimate บอกประมาณเวลาการทำณวันที่คุณมา sign up แต่พอถึงเวลา sign up ไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ มันก็อาจจะเร็วขึ้นได้หรือช้าขึ้นได้ มันเกิดเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาฟังกันเลย วันนี้คือวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนว่า อี บี สาม คืออะไร อี บี สาม คือการที่คุณอยากจะได้คนต่างด้าวมาทำงานที่บริษัทของคุณเป็นการถาวร เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่า หนึ่ง คุณสมบัติของผู้ที่จะสปอนเซอร์ได้คืออะไร สอง คุณสมบัติของ candidate คืออะไร ข้อแรกเลยเนี่ยคุณสมบัติของตัวบริษัทที่จะจ้างงานเนี่ยนะคะ คือ ตามตามตาม book แล้วก็ตามประสบการณ์ของดิฉันเนี่ยบริษัทเนี่ยต้องอยู่มาแล้วพอสมควรนานมีภาษี มีรายได้มีการจ้างพนักงานมาก่อนแล้ว หลายๆคนก็บอกอ้าวเพิ่งเปิดบริษัทมาทำเลยไม่ได้หรอ คุณอยากจะจ้างพนักงานมาอยู่กับคุณถาวร แต่บริษัทคุณเพิ่งเปิด รัฐบาลก็จะมีคำถามว่าอ้าว แล้วคุณอยากจะจ้างพนักงานมาถาวร บริษัทคุณน่ะจะอยู่รอดถาวรหรือเปล่า เธอเพิ่งเปิดมา สองสาม เดือน เธอยังไม่มีภาษีมาโชว์ฉันเลยว่าเธอจะสามารถมีเงิน จ้างพนักงานคนนี้ได้ หรือเธอจะมีศักยภาพในการจ้างพนักงานคนนี้ อีก criteria หนึ่งที่เขามองก็คือคุณเคยมีพนักงานหรือยัง ถ้าคุณยังไม่เคยมีพนักงานเลย zero เนี่ยมันจะยากมากต่อการทำ เขาจะรู้ได้ยังไงว่า เธอยังไม่เคยจ้างคนมาเลย เธอจะต้องการแรงงานต่างด้าวมาทำงานกับเธอถาวร มันจะเป็นไปได้ยังไง เธอไม่มีเคยมี track record มีมี background ทางด้านนี้เลย เพราะฉะนั้นตัวนายจ้างเนี่ยควรจะต้องมีภาษีให้เขาดู ควรจะต้องมีบริษัทอยู่มาแล้ว สองสาม ปี มีกำไร มีลูกจ้างอื่นมาบ้างแล้ว ถึงจะเป็นคุณสมบัติที่ดีของคนที่จะสามารถทำ อี บี สาม ได้ ส่วนลูกจ้างเนี่ย ลูกจ้าง คุณสมบัติของลูกจ้างคืออะไร อันนี้ขึ้นอยู่กับสายงานของบริษัท อย่างเช่น ถ้าคุณบริษัททำ Architect คุณจะจ้าง Architect มาก็ make sense คุณเป็นบริษัท Architect แต่คุณจะไปจ้าง Marketing Manager ก็ต้องมาดูแล้วว่า เอาแล้วบริษัท Architect เนี่ยมีความต้องการ Marketing Manager แล้วจริงๆหรือเปล่า อย่างบริษัทเป็นร้านอาหารไทย ต้องการจะเอาลูกจ้างคนหนึ่งเป็น Marketing Manager มาอยู่ที่ร้าน แต่ร้านตัวเองอ่ะไม่ได้ใหญ่เลยร้านเล็กๆ รัฐบาลจะถามว่าเธอมีงาน สี่สิบ ชั่วโมงต่ออาทิตย์ให้ Marketing Manager มาทำแล้วจริงหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของลูกจ้างมันก็ต้องประสานกับคุณสมบัติของนายจ้างด้วยว่าธุรกิจของนายจ้างคืออะไร ไปคู่ๆกัน โอเค ทีนี้เรามาคุยถึง process และ timeline process คือขั้นตอนการทำแล้วก็เวลาของการทำนะคะ เนื่องจากประเทศนี้เขาอยากจะปกป้องงานให้เป็นของ ยู เอส citizen ก่อนของคนที่อยู่ในประเทศเขาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเป็นคนต่างด้าวมาทำงานเนี่ยเขาก็บอกว่า ข้อที่หนึ่งเลย เงินเดือนคุณจะให้เงินเดือนเท่าไหร่ คุณจะมาจ้างแรงงานต่างด้าวเงินเดือนถูกๆ คนอเมริกันก็ไม่มีงานทำเพราะฉะนั้นการที่คุณจะ เอาคนต่างด้าวมาขั้นตอนแรกคือไปที่กรมแรงงานนะคะ Department of Labor ถาม Department of Labor ว่าเฮ้ยฉันจะจ้างคนนี้มีคุณสมบัติแบบนี้ ฉันจะต้องจ่ายเงินเดือนเท่าไหร่โอเคนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยใช้เวลาระยะเวลาค่อนข้างนาน ตอนนี้อยู่ที่ ห้า เดือนถึง สิบสอง เดือน การทำงานของกรมแรงงานเนี่ยบางทีมันก็มีตกหล่นบ้าง บางเคสเนี่ยคือเขาสัญญาแหละว่าเขาจะดูเคสตามระยะเวลาที่เรายื่นไป แต่บางเคสเนี่ยมันก็อาจจะนานกว่านั้น มีการ skip มีการตกหล่น เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยต้องอดทนนิดนึงกับการทำงานของเขา ทีนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านกฎหมายหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ เราก็สมมติเราขอกรมแรงงานไปแล้วว่าเออระยะเวลาการการเออในส่วนของ wage ค่าจ้างเนี่ยมันเท่าไหร่ ระหว่างรอเนี่ยเราก็ทำโฆษณาไปเลย เราจะได้ไม่เสียเวลา แต่ตอนนี้แต่ละรัฐเขามีกฎหมายใหม่ว่า เวลา you ลงโฆษณาเนี่ย you จะต้องลงโฆษณาค่าจ้างด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเริ่มทำโฆษณาไม่ได้ เราต้องรอให้ prevailing wage เนี่ยจบก่อน คือเขาบอกมาก่อนว่าเงินเดือนเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นบางเคสก็รอ ห้า เดือน บางเคสก็รอ สิบสอง เดือน อันนี้เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆ เมื่อเคสมาถึงเรา เราก็พยายามยื่นให้เร็วที่สุด เพื่อไปเข้าคิวให้เร็วที่สุด แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราก็ต้องเราก็ต้องเข้าใจจริงๆว่ามันเป็นการทำงานของ ของกรมแรงงานนะคะ เพราะฉะนั้น step แรกไปถามเขาซิว่า เฮ้ย เราจะจ้างลูกจ้างแบบนี้ใช้เงินเดือนเท่าไหร่ พอเงินเดือนออกมาเสร็จ เราก็ใช้เงินเดือนตรงนี้ในการทำโฆษณานะคะ การทำเคสก็มีแบ่งออกเป็น สอง อย่างอีก เป็น skill worker กับ non skill worker skill worker เนี่ยสำหรับ อี บี สาม จริงๆอ่ะ อี บี สาม มี สาม สาม อย่างเนอะมี professional คือ bachelor degree มี skill worker กับ non skill worker นะคะ พวก bachelor degree กับ skill worker เนี่ยก็จับอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เวลามาเข้าคิวก็จะเข้าคิวเดียวกัน แต่ non skill เนี่ยคือประสบการณ์น้อยกว่า สอง ปี นะคะ จะอยู่ในอีกคิวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ เอ่อ wage ออกมาแล้ว เราก็ต้องเริ่มทำโฆษณา โฆษณาของคนที่ไม่มี bachelor เนี่ยก็จะทำ แค่สองที่คือ State Local Work Source กับ Sunday Newspaper หนังสือพิมพ์ แต่คนที่มี Bachelor Degree ต้องทำถึง หก ที่นะคะ เพราะฉะนั้นการทำโฆษณามันก็จะต่างกัน พอทำโฆษณาเสร็จ ไม่ใช่คุณจะยื่นได้เลย คุณต้องรออีก รออีกว่าให้ ยู เอส Citizen มาหาก่อนให้เวลาเขามาสมัครก่อนอีก สามสิบ วัน เราถึงจะยื่นยื่นเรื่อง perm เนี่ยนะคะตัวแอปพลิเคชันกับ Department of Labor ได้ ตอนนี้ Department of Labor ณวันนี้เลยใช้เวลาอย่างน้อย เก้า เดือนอย่างน้อยนะ เก้า เดือนในการตรวจเคส เพราะฉะนั้นตอนแรก ห้าถึงสิบสอง เดือน บวกทำโฆษณาไปอีก สองสาม เดือน บวกยื่นเรื่องแล้วรอไปอีก เก้า เดือน Department of Labor จะตอบมาว่าจะอนุมัติเลยไหม Certify เลยไหม หรือจะขอคำถามเพิ่ม ถ้ามีคำถามเพิ่มบวกไปอีก สามถึงห้า เดือนนะคะ เพราะฉะนั้น process ตอนนี้อย่างน้อยปีครึ่งถึง สอง ปีกับกรมแรงงาน โดยเฉพาะอันนี้ไม่มีการเร่งเรื่อง ไม่สามารถทำข้ามขั้นตอนอะไรไปได้เลย ถ้าข้ามไปแล้วผิดเนี่ยเขาจะปฏิเสธเคสทันที เมื่อส่วนนี้จบแล้วนะคะ คุณสามารถไปกับ ยู เอส ซี ไอ เอส ไปยื่นเรื่อง ไอ หนึ่งสี่ศูนย์ เขาก็จะตรวจคุณสมบัติของผู้สมัคร ตรวจคุณสมบัติของนายจ้าง มีภาษีมาจ่ายเงินคนนี้จริงหรือเปล่า ทำถูกขั้นตอนไหม พนักงานที่คุณเคยโฆษณาไปเนี่ยมีคุณสมบัติตามที่โฆษณาไปจริงหรือเปล่า คุณอยากจะรับคนที่มีประสบการณ์ทำครัวมาได้ สอง ปี คนนี้มีประสบการณ์มา สอง ปีจริงหรือเปล่า ในส่วนขั้นตอนนี้คุณสามารถเร่งเรื่องได้นะปัจจุบัน ค่าเร่งเรื่องอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญนะคะ แต่จริงๆ ยู เอส ซี ไอ เอส ตอนนี้ไม่ได้ทำเรื่องนานนะคะ ไม่กี่เดือนก็จบแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณอยากจะเร่งไหม ถ้าคุณจะเร่งเนี่ย คุณจะรู้ภายใน สิบห้า วัน แต่บางทีเนี่ย อย่างดิฉันเป็นทนาย ดิฉันหาเห็นไทม์ไลน์ แล้วดิฉันก็จะบอกความว่า ไม่จำเป็นต้องเร่ง พอเร่งไปเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงคิวสัมภาษณ์อยู่ดี ก็ให้มันเดินไปตามปกติแป๊บเดียวมันก็อนุมัติมาแล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นการจะเร่งเรื่องหรือไม่เร่งเรื่องเนี่ยอยู่ดุลพินิจณวันที่เคสออกมาจาก Department of Labor แล้วนะคะ เมื่อเคสออกมาจาก Department of Labor แล้ว ตรงนี้สำคัญมาก มันมีความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ต้องมาดูว่าเคสของคุณน่ะมีโควต้าหรือยัง มีโควต้าเนี่ยเขาจะดูจากอะไร อันนี้ซับซ้อนมากอยากจะอธิบายให้ฟัง Department of State เนี่ยเขาจะโพสต์ว่าโควต้าเคสของคุณถึงหรือยังทุกๆเดือน ตรงนี้เรียกว่า Visa Bulletin คุณเข้าไปดูได้เลย Visa Bulletin เดือน สิงหากันยาเขาจะประกาศล่วงหน้าก่อนก่อนเดือนที่จะมาถึงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเรียกเคสที่ถึงคิวแล้วคุณจะสามารถยื่นใบเขียวได้นะคะ อันนี้ถ้าอยู่ในอเมริกาไอตัว priority date ของคุณต้องอยู่ในตารางแล้ว ตารางการยื่นแล้ว แต่ถ้าคุณอยู่นอกประเทศ คุณก็ต้องรอเหมือนกันว่าเขาจะส่งเคสให้ไปเริ่มเพื่อให้ไปสัมภาษณ์กับ ยู เอส Embassy หรือยังนะคะ ทีนี้อัปเดต มาทำความเข้าใจก่อน priority date คืออะไร วันที่คุณได้ยื่นเคสไปกับ Department of Labor วันที่คุณ submit case ปึ้ง นั่นคือวันสำคัญ วันที่คุณเข้าคิว priority date คือวันที่คุณไปเข้าคิวกับชาวบ้านเขานะคะ อย่างเช่นสมมุติคุณยื่นเคสวันนี้ priority date วันนี้ สิงหา สิบสอง สิงหา สองพันยี่สิบสาม เลยจำง่ายๆ วันแม่ สองพันยี่สิบสาม คุณเข้าไปดูตารางซิของคุณ category ไหน skill worker อยู่ๆมันก็ backlog ไปเขาเรียกคนที่ยื่นเคสเดือน ห้า สองพันยี่สิบ แปลว่าอะไรคุณต้องรอคิวถึงแม้ว่า step หนึ่งของคุณผ่าน step สองคุณผ่าน มันยังไม่ถึงคิวคุณ คุณก็ยังยื่นใบเขียวไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้อยากจะให้ทำความเข้าใจกันนิดนึง มันจะซับซ้อนนิดนึง ซึ่งตอนนี้คนยื่นเรื่องเยอะมาก มันเกิด backlog เกิดขึ้นเยอะมาก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่อยากให้ตื่นตกใจ เพราะว่าทุกๆตุลาคมของทุกๆปีเนี่ยนะคะ เขาจะมาอัปเดต เพราะว่าเขาจะเติมที่นั่งไป มันเหมือนเขา reset อะทุกๆตุลาของทุกๆปี เพราะฉะนั้นปีนี้มันมีความประหลาดนิดนึง ตรงที่เดือนกรกฎาคมนะคะ สองพันยี่สิบสาม เนี่ย skill worker คือ worker ที่มีประสบการณ์เกิน สอง ปีเนี่ยเขาเรียกคนที่ยื่นกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง เพราะฉะนั้น backlog มันอยู่อยู่แค่ปีกว่าๆ ส่วน non skill worker เนี่ย backlog มันอยู่ที่มกราสองพันยี่สิบ นะคะ อยู่ๆเดือนสิงหาเขามาอัปเดต Visa Bulletin ว่าทั้ง skill และ non skill backlog เท่ากันเลยคือเดือน ห้า สองพันยี่สิบ นั่นแปลว่าอะไร คุณต้องหลังจาก department อย่างจากคุณ submit เรื่องไปแล้ว คุณต้องรอคิวอีกอย่างน้อย สาม ปีนะ เขาถึงจะเรียกให้ใบเขียวคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยมาปรึกษาที่สำนักงานดิฉันก็จะบอกไทม์ไลน์จริงๆว่า เฮ้ยคุณรอต้องอย่างน้อย สองสาม ปีนะอย่างน้อย สองสาม ปี ทุกคนก็จะแบบ เฮ้ยเคสอื่นทำไมทำได้เร็วกว่านี้ เคสอื่นมันอาจจะสมัยก่อนมันไม่ได้ backlog เท่านี้ ทนายคนอื่นทำได้เร็วกว่านี้ อันเนี้ยคุณต้องไปคุยกับเขาเลยว่า หนึ่ง เขาทำมาแล้วกี่เคส แล้วไทม์ไลน์มัน realistic หรือเปล่า เพราะ prevailing wage อย่างเดียวก็กินเข้าไปเกือบปีหนึ่งแล้ว แล้วเขาจะเอาใบใบเขียวมาให้คุณถือในมือได้ปีหนึ่งไม่แน่ใจว่าขายฝันหรือเปล่านะคะ อยากจะคือคือมันหอมหวานจริงๆนะวันที่เราได้มา แต่อันนี้คือ process นะวันนี้ แล้วมันก็เป็น process จริงๆ แล้วมันก็เป็น timeline จริงๆ คือสำนักงานพยายามทำให้เร็วที่สุด แต่พอออกไปจากอกเราแล้วเนี่ยมันก็ต้องรอรัฐบาลทำเคส วันนี้ยาวนิดนึง แต่อยากจะฝากให้ทุกคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ทางสำนักงานเนี่ยเขียนว่าทำไทม์ไลน์อะไรบ้าง ทุกคนจะได้รู้ว่า process มันเยอะแล้วมันยาวจริงๆนะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ